อย่าสอนลูกให้เป็นคนรวย แต่จงสอนให้เขารู้จักความสุข ลิไกลาตาออสวออาลามาฟาตะกุมวลาตาฟรออฮูบิมาอาตากุม เพื่อพวกเจ้าจะไม่เสียใจในสิ่งที่สูญเสียไป และไม่หลงดีใจในสิ่งที่ได้มา ซูเราะห์อัลฮะดีษอายะที่ ยี่สิบสาม ฉันเคยนั่งฟังเด็กชายคนหนึ่งพูดกับเพื่อนว่า พ่อบอกว่าฉันต้องรวยให้ได้จะได้ไม่เหนื่อยเหมือนพ่อ คำพูดนั้นทำให้ฉันนิ่งไปครู่หนึ่ง เพราะมันสะท้อนให้เห็นว่า เรากำลังส่งต่อความเหนื่อย มากกว่าส่งต่อความเข้าใจชีวิต ในฐานะบาบอฉันเห็นเด็กหลายคนในปนที่ยิ้มได้แม้ไม่มีของเล่นราคาแพง พวกเขาแบ่งขนมกันกินด้วยเสียงหัวเราะ ไม่ใช่เพราะมีมากแต่เพราะใจเต็ม ตรงกันข้ามฉันเห็นเด็กบางคนที่มีทุกอย่างในโลกวัตถุ แต่หัวใจกลับว่างเปล่า พวกเขาไม่รู้ว่าจะยิ้มให้ใครเพราะถูกสอนให้ แข่งขัน มากกว่าถูกสอนให้ แบ่งปัน อัลลอฮ์ตรัสในอัลกุรอานว่า วะมาฮยาตุดอดุนยาอินลามะตาอุนคุรูรอ และชีวิตในโลกนี้นั้นมิใช่อะไรเลย นอกจากเป็นเพียงเครื่องล่อลวงแห่งความลวงตา ซูเราะห์อาลีอิมรอนอายะที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เราจึงไม่ควรสอนลูกให้ไล่ตามเงาแห่งความร่ำรวย แต่ต้องสอนให้พวกเขารู้คุณค่าของสิ่งที่มีอยู่ เพราะถ้าเขารู้คุณค่าเขาจะไม่หลงราคาของสิ่งใด ท่านนบีมุฮัมมัดกล่าวว่า ความมั่งคั่งมิได้อยู่ที่การมีทรัพย์สมบัติมากมาย แต่ความมั่งคั่งแท้จริงคือความมั่งคั่งแห่งจิตใจ บันทึกโดยอัลบุคออารีและมุสลิม นี่คือคำสอนที่ฉันอยากให้พ่อแม่ทุกคนจดจำ อย่าสอนลูกให้สะสมเงินทองจนลืมสะสม ความอ่อนโยน อย่าสอนให้เขาไล่ตามชื่อเสียงจนลืมไล่ตาม ความสงบในหัวใจ เด็กที่ถูกสอนให้รู้จัก ความสุขจากการให้ จะเติบโตขึ้นเป็นคนที่รู้จักสร้างความสุขให้ผู้อื่น แต่เด็กที่ถูกสอนให้หาความสุขจากการมี จะเติบโตเป็นคนที่ไม่รู้จักพอแม้จะมีทั้งโลกในมือ อัลลอฮ์ตรัสไว้ว่า ละอินชะกะรอตุม ละอาซีดานนะกุม หากพวกเจ้าขอบคุณข้าจะเพิ่มพูนให้ ซูเราะห์อิบรอฮีมอายะที่ เจ็ด คำว่า ขอบคุณ ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการพูดว่าอัลฮัมดุลิลลาห์เพียงอย่างเดียว แต่มันคือ สภาวะของใจที่รู้คุณค่าของสิ่งเล็กๆในชีวิต น้ำหนึ่งแก้ว ข้าวหนึ่งจาน รอยยิ้มของแม่ และการได้ละหมาดโดยสงบ ฉันมักบอกเด็กๆในปอนอว่า จงหาความสุขในสิ่งที่อัลเลาะห์ให้มา ไม่ใช่ในสิ่งที่โลกบอกว่าควรมี เพราะความสุขไม่เคยอยู่ที่ราคาแต่อยู่ที่ สายตา ที่เรามอง คนสองคนอาจมีสิ่งเดียวกัน แต่คนหนึ่งเห็นว่า พอ อีกคนเห็นว่า ไม่พอ ผลลัพธ์คือคนแรกมีความสุขอีกคนยังทุกข์ทั้งที่ถือของเท่ากัน ในหะดีษหนึ่งท่านนบียังกล่าวว่า จงมองดูผู้ที่อยู่ต่ำกว่าพวกเจ้า และอย่ามองดูผู้ที่อยู่สูงกว่า บันทึกโดยมุสลิม คำแนะนำนี้เหมือนยาใจสำหรับยุคที่โลกเต็มไปด้วยการเปรียบเทียบ ถ้าเราสอนลูกให้มองผู้ที่มีน้อยกว่า เขาจะรู้จักขอบคุณ แต่ถ้าสอนให้มองผู้ที่มีมากกว่า เขาจะรู้จักแต่ความอิจฉา ดังนั้นพ่อแม่ที่แท้ไม่ใช่ผู้สร้างลูกให้ประสบความสำเร็จตามโลก แต่คือผู้ที่ปลูกฝังให้ลูกประสบความสงบตามศรัทธา เพราะเมื่อหัวใจมีศรัทธาความสุขจะไม่ต้องซื้อ และเมื่อใจมีสันติแม้โลกทั้งใบจะไม่เข้าใจเขาก็จะไม่ทุกข์ จงสอนลูกให้รู้ว่า เงินทองซื้อเวลาไม่ได้ ความร่ำรวยซื้อความสงบไม่ได้ แต่ศรัทธาและความรู้คุณค่าของสิ่งเล็กน้อย จะทำให้เขารวยกว่าผู้ที่มีทองคำทั้งโลก สุดท้ายฉันอยากฝากไว้กับทุกพ่อแม่ อย่าสอนลูกให้เป็นคนรวยจนลืมสอนให้เขารู้จักหัวใจตัวเอง จงสอนให้เขารู้จักยิ้มแม้ไม่มีของ รู้จักแบ่งแม้มีน้อย และรู้จักพอแม้ยังไม่ถึงฝัน เพราะเมื่อวันหนึ่งเขาโตขึ้น เขาจะรู้ถึงคุณค่าของสิ่งต่างๆ ไม่ใช่เพียง ราคาของมัน อินชาอัลเลาะห์นั่นแหละคือความร่ำรวยแท้จริงที่อัลเลาะห์ทรงประทานให้แก่หัวใจของผู้มีศรัทธา ขออัลเลาะห์ทรงตอบแทนความดีแก่ทุกท่านที่รับฟัง ขอพระองค์ทรงอวยพรแก่ท่านทั้งหลาย และยินดีต้อนรับทุกท่านสู่คลิปถัดไป เราไม่จำเป็นต้องพูดทั้งหมดที่เรารู้หรอกนะ แต่เราต้องรู้และเข้าใจสิ่งที่เราพูดออกไป ขีดขีดขีด ในยุคที่เสียงดังกลบสัจธรรมโลกเต็มไปด้วยคนพูดมากกว่าคนฟัง และแชร์มากกว่าคิดบางครั้ง ความรู้กลายเป็นเครื่องมือของอีโก้มากกว่าเป็นทางแห่งปัญญาเรามักเห็นผู้คนพูดได้ทุกเรื่อง แต่ไม่เข้าใจแม้ครึ่งหนึ่งของสิ่งที่พูดไป ท่านนบีมุฮัมมัดกล่าวว่าในหะดีษว่า มากกว่า ผู้ใดศรัทธาต่ออัลเลาะห์และวันสุดท้าย จงพูดสิ่งที่ดีหรือไม่ก็จงนิ่งเสีย บันทึกโดยอัลบุคอรีและมุสลิม คำสอนนี้ไม่ได้หมายความให้เรานิ่งเฉยต่อความจริง แต่ให้เรามี สติ ก่อนเอื้อนเอ่ยเพราะคำพูดนั้นไม่ใช่เพียงลมที่ผ่านปาก แต่มันเป็น พลังแห่งเจตนา ที่สามารถเยียวยาหรือทำลายหัวใจของใครบางคนได้ ขีดขีดขีด อัลกุรอานเตือนเราไว้ชัดว่า มากกว่า มาเยาฟิซุมินเกา ลินอินลาลาเดฮิรอกีบุนอตีต ไม่มีคำพูดใดที่เขาเปล่งออกมาเว้นแต่มีผู้เฝ้าจดบันทึกอยู่ข้างเขา ซูเราะห์ กอฟออายะสิบแปด นี่ไม่ใช่แค่คำเตือนแต่คือการเตือนให้เราระลึกว่าทุกคำพูดมีน้ำหนักในสายตาของอัลเลาะห์ไม่ว่ามันจะเบาเพียงใดในสายตาคน ขีดขีดขีด ในฐานะมนุษย์เราอาจรู้มากแต่ไม่ได้หมายความว่าต้องพูดทุกสิ่งที่รู้ เพราะบางเรื่อง เวลา ยังไม่เหมาะ บางเรื่อง คนฟัง ยังไม่พร้อม และบางเรื่อง การนิ่ง คือคำตอบที่ดีที่สุด อุละมาอบางท่านกล่าวว่า มากกว่า ไม่ใช่ทุกสิ่งที่รู้ควรถูกพูดออกไป และไม่ใช่ทุกสิ่งที่พูดออกไปควรถูกเชื่อ ในอิสลาม ความรู้ต้องมาคู่กับฮิกมะห์ปัญญา เพราะผู้รู้ที่ขาดฮิกมะห์ก็เหมือนคนถือคบเพลิงโดยไม่รู้ทิศ ให้แสงได้ แต่ก็เผาตัวเองได้เช่นกัน ขีดขีดขีด คนที่เข้าใจสิ่งที่พูดจะพูดด้วยความระมัดระวังไม่ใช่เพราะกลัวผิดแต่เพราะเคารพ ผลของคำพูด แต่คนที่พูดโดยไม่เข้าใจจะใช้คำพูดเป็นอาวุธโดยไม่รู้ว่ามันกำลังย้อนกลับมาทิ่มตัวเอง ท่านนบีเคยเตือนอีกว่า มากกว่า มีสิ่งใดอีกเล่าที่ทำให้ผู้คนถูกเหวี่ยงเข้าสู่นรก นอกจากสิ่งที่ลิ้นของพวกเขาเก็บเกี่ยวไว้ บันทึกโดยอติรมีซี ลิ้นของมนุษย์นั้นสั้นเพียงคืบแต่สร้างกรรมได้ยาวนับศตวรรษ หลายครั้งที่ความสัมพันธ์พังทลายไม่ใช่เพราะอาวุธ แต่เพราะคำพูด หลายครั้งที่ความดีสูญสลายไม่ใช่เพราะขาดศรัทธา แต่เพราะพูดโดยไม่คิด ขีดขีดขีด อัลลอฮ์ตรัสไว้ในซูเราะห์อันนะลออายะที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าว่า มากกว่า อุดอูอิลาซาบิลิรอบบิกะบินฮิกมะติวันเมาอิซออติลอฮัสนะ จงเชิญชวนไปสู่ทางของพระเจ้าของเจ้าด้วยปัญญาและคำตักเตือนที่งดงาม นี่คือหลักการของผู้พูดเพื่ออัลลอฮ์ไม่ใช่พูดเพื่ออวดรู้หรือทำให้ใครอับอายแต่พูดเพื่อสร้างสติและความงดงามในหัวใจคนฟัง ขีดขีดขีด ฉันเคยเห็นหลายคนที่พยายามสอนทุกสิ่งที่รู้ แต่สุดท้ายทำให้ผู้ฟังหนีไปเพราะคำพูดที่ไร้เมตตาแม้เต็มไปด้วยความจริงแต่ขาดหัวใจ ในขณะที่บางคนพูดเพียงไม่กี่คำแต่เต็มไปด้วยแสงแห่งอิหม่านเพราะเขาเข้าใจสิ่งที่พูดและพูดจากหัวใจที่บริสุทธิ์ ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องพูดทุกอย่างที่รู้ เพราะบางครั้งความรู้คือภาระที่ต้องรอเวลาเผย แต่เราควรรู้ในสิ่งที่พูดและเข้าใจในคำที่เราเอื้อนเอ่ย เพราะนั่นคือความรับผิดชอบต่อคำพูด และต่ออัลลอฮ์ ขีดขีดขีด ขออัลลอฮ์ทรงประทานให้เรามีลิ้นที่กล่าวแต่สิ่งดี มีหัวใจที่เข้าใจก่อนพูด และมีปัญญาที่รู้ว่า เมื่อไรควรพูดและเมื่อไรควรเงียบ อินชาอัลลอฮ์เพราะบางครั้ง ความเงียบ ต่างหากที่พูดได้ดังกว่าคำพูดทั้งปวง ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนความดีแก่ทุกท่านที่รับฟัง ขอพระองค์ทรงอวยพรแก่ท่านทั้งหลาย และยินดีต้อนรับทุกท่านสู่คลิปถัดไป หากฉันทำร้ายจิตใจผู้ใดก็ตามโปรดให้ฉันกล้าจะกล่าวคำขอโทษ หากผู้ใดก็ตามทำร้ายจิตใจ ฉันโปรดให้ฉันกล้าที่จะยกโทษให้แก่เขา ในโลกที่หมุนเร็วด้วยอารมณ์และถ้อยคำ บางครั้งคำพูดสั้นๆ ก็ทิ่มแทงลึกกว่ามีดคมเราทุกคนต่างเคยทั้ง เป็นผู้ทำร้าย และผู้ถูกทำร้าย ในเสี้ยววินาทีที่หลงลืมว่าหัวใจของคนอื่นก็เปราะบางไม่ต่างจากของเราเอง แต่สิ่งที่ทำให้มนุษย์ต่างจากสัตว์ ไม่ใช่เพียงสติปัญญาหากคือความสามารถที่จะขอโทษและให้อภัย อัลลอฮ์ตรัสไว้ในอัลกุรอานว่า มากกว่า วันกอซีมินันคออยตะวันอาฟีนะอานินาซิวันลอฮุยุฮิบอบุลอมุสซินีนอ และบรรดาผู้ที่ระงับความโกรธและให้อภัยแก่ผู้คนและอัลลอฮ์ทรงรักผู้ทำความดีทั้งหลาย ซูเราะห์อาลีอิมรอนอายะที่หนึ่งร้อย สามสิบสี่ ถ้อยคำนี้เตือนเราว่า การให้อภัยไม่ใช่ความอ่อนแอแต่คือความเข้มแข็งทางจิตวิญญาณ ผู้ที่สามารถกลืนความโกรธไว้ในอก คือผู้ที่ชนะตัวเองก่อนจะชนะผู้อื่น และในอีกหะดีษหนึ่ง ท่านนบีมุฮัมมัดกล่าวว่า มากกว่า ผู้ใดไม่เมตตาผู้อื่นอัลลอฮ์จะไม่เมตตาผู้นั้น บันทึกโดยบุคอรีและมุสลิม เมตตาไม่ได้หมายถึงการเอออหรือยอมทุกอย่างแต่หมายถึงการวางใจให้นิ่งแม้ถูกกระทบเพราะหัวใจที่มีเมตตาจะรู้ว่า การให้อภัยคือทางรอดของจิตใจ การกล้าขอโทษคือการยอมรับว่าเราก็เป็นมนุษย์ที่ผิดพลาดได้ อัลลอฮ์ทรงรักผู้ที่กลับตัวเพราะในความผิดนั้นมีบทเรียนและในคำขอโทษนั้นมีเกียรติ มากกว่า อินนัลลอฮะยุฮิบอบุตอตาวาบีน แท้จริงอัลลอฮ์ทรงรักบรรดาผู้ที่กลับเนื้อกลับตัว ซูเราะห์อัลบากอเราะห์อายะ สองร้อยยี่สิบสอง เมื่อเรากล้าพูดคำว่า ขอโทษ เราไม่ได้เสียศักดิ์ศรีแต่เรากำลังปลดปล่อยหัวใจให้พ้นจากพันธนาการของอีโก้ เพราะศักดิ์ศรีที่แท้จริงคือการรู้จัก ก้มหัวต่อความจริง ในทางกลับกันการให้อภัยคือการชนะอารมณ์ไม่ใช่เพราะอีกฝ่ายคู่ควรแต่เพราะเราต้องการให้หัวใจของเราสงบ ไม่มีภาระของความเกลียดพ่วงไว้บนบ่า กุรอานระบุว่า มากกว่า การปรองดีย่อมดีกว่า อันกุรอานซูเราะห์อันนิสาอสี่ต่อหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ในบางครั้งการให้อภัยไม่ได้ทำให้อดีตลืมเลือน แต่ทำให้เรามีพื้นที่ใหม่สำหรับความสงบที่อัลลอฮ์ประทาน ฉันเคยเห็นผู้คนมากมายที่รักษาศักดิ์ศรีไว้ด้วยความเงียบ แต่ปล่อยให้ความโกรธกัดกินจากข้างใน เหมือนเหล็กที่ขึ้นสนิมยิ่งหนายิ่งหนักและยิ่งผุพังไปเรื่อยๆ แต่หัวใจที่กล้าขอโทษและให้อภัย ย่อมเบาเหมือนเหล็กที่ผ่านไฟถูกหลอมให้แข็งแต่ยังส่องแสงได้ การกล่าวคำว่า อัสสลามุอะลัยกุม ขอความสันติจงมีแด่ท่าน และการตอบว่าวะอะลัยกุมุสสลาม และความสันติจงมีแด่ท่านเช่นกัน ไม่ใช่เพียงมารยาทของลิ้นแต่คือสัญญาแห่งหัวใจว่าเราจะไม่ทำร้ายกันอีก ดังนั้นหากฉันเคยทำร้ายใจผู้ใดโดยรู้หรือไม่รู้ ขอให้อัลลอฮ์ทรงประทานความกล้าแก่ฉันที่จะเอ่ยคำ อัตตักฟิรุลลอฮ์ ฉันขออภัยต่ออัลลอฮ์และขอโทษต่อมนุษย์ด้วยใจจริง และหากใครก็ตามเคยทำร้ายฉันขอให้อัลลอฮ์ทรงประทานหัวใจที่อภัยได้โดยไม่ต้องรอคำขอโทษ เพราะแท้จริงการให้อภัยคือของขวัญที่เรามอบให้ตัวเองก่อนใคร อัลลอฮ์ตรัสว่า มากกว่า ฟามันอาฟาวะอัสอลาฮะฟาอันรูฮูอาลันลอ ผู้ใดให้อภัยและไกลเกลี่ยคืนดีกัน ผลตอบแทนของเขาอยู่ที่อัลลอฮ์ ซูเราะห์อัชชูรออายะที่สี่สิบ เมื่อชีวิตยังเดินอยู่บนทางแห่งความผิดพลาดและการเรียนรู้ ขอให้เรามีหัวใจที่กล้าพูด ขอโทษ และให้อภัย เพราะสองคำนี้คือบันไดที่นำหัวใจกลับไปสู่อัลลอฮ์ อินชาอัลลอฮ์ จงให้อภัยเหมือนที่ท่านอยากได้รับการให้อภัย และจงกล่าวคำดีคำดีหรือจงเงียบ หะดีษบันทึกโดยบุคอรี ขอบคุณที่รับฟังขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนความดีและอวยพรแก่ท่านทั้งหลาย แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าอินชาอัลลอฮ์